Nubia Z แปดสิบ Ultra อุปกรณ์มือถือที่มีความสามารถอันตรายสูงมีการนำเข้าสู่ตลาดโลก ด้วยความเป็นอันดับหนึ่งของเทคโนโลยี ทั้งในทางการแสดงของเครื่องมือ และการผลิตอุปกรณ์นี้มีความสามารถอันตรายสูง มีการใช้เทคโนโลยีที่มีความสามารถอันตรายสูง ทั้งในทางการแสดงของเครื่องมือ และการผลิตอุปกรณ์นี้มีความสามารถอันตรายสูง มีการใช้เทคโนโลยีที่มีความสามารถอันตรายสูง ทั้งในทางการแสดงของเครื่องมือ และการผลิตอุปกรณ์นี้ มีความสามารถอันตรายสูง มีการใช้เทคโนโลยีที่มีความสามารถอันตรายสูง ทั้งในทางการแสดงของเครื่องมือ และการผลิต อุปกรณ์นี้มีความสามารถอันตรายสูง มีการใช้เทคโนโลยีที่มีความสามารถอันตรายสูง ทั้งในทางการแสดงของเครื่องมือ และการผลิตอุปกรณ์นี้มีความสามารถอันตรายสูง มีการใช้เทคโนโลยีที่มีความสามารถอันตรายสูง ทั้งในทางการแสดงของเครื่องมือ และการผลิตอุปกรณ์นี้มีความสามารถอันตรายสูง มีการใช้เทคโนโลยีที่มีความสามารถอันตรายสูง ทั้งในทางการแสดงของเครื่องมือ และการผลิตอุปกรณ์นี้มีความสามารถอันตรายสูง มีการใช้เทคโนโลยีที่มีความสามารถอันตรายสูง ทั้งในทางการแสดงของเครื่องมือ และการผลิตอุปกรณ์นี้มีความสามารถอันตรายสูง มี การใช้เทคโนโลยีที่มีความสามารถอันตรายสูง ทั้งในทางการแสดงของเครื่องมือ และการผลิตอุปกรณ์นี้มีความสามารถอันตรายสูง มีการใช้เทคโนโลยีที่มีความสามารถอันตรายสูง ทั้งในทางการแสดงของเครื่องมือ และการผลิตอุปกรณ์นี้มีความสามารถอันตรายสูง มีการใช้เทคโนโลยีที่มีความสามารถอันตรายสูง ทั้งในทางการแสดงของเครื่องมือและการผลิตอุปกรณ์นี้มีความสามารถอันตรายสูง มีการใช้เทคโนโลยีที่มีความสามารถอันตรายสูง ทั้งในทางการแสดงของเครื่องมือและการผลิต